ทุกคนวันนี้เราจะมากินถังหูลู่ที่ทำเองนะคะ แต่มันไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่อะทุกคนเพราะว่าเราใช้น้ำตาลแบบธรรมดา เอาไปเคี่ยว เนี่ยมันติดมันเริ่มละลายแล้ว แม่มันเริ่มละลายแล้วอ่ะ
เอ้า
เนี่ย
มันเป็นยังไงอ่ะ อร่อยปะล่ะ
มันแข็งอยู่นะ อันนี้ แบบเริ่มแข็งแล้ว
เออมันไม่กรอบแล้วนะหนูเนาะ
อ่ะอร่อยนะ
จริงเหรอ
มาชิมเลย
ไม่กล้าเข้ากล้องเหรออาย
อร่อยทุกคนมันมีบางอันที่แบบไม่กรอบ นี่อันนี้กรอบ
กินไปเลยลูกกินให้อิ่ม
แม่แต่พรุ่งนี้หนูไปโรงเรียนแล้วนะ
โอ้ดีมากเลย หยุดนานเกิน10 วัน ตั้งแต่ก่อนคริสต์มาส
อันนี้อร่อย
เป็นไง ไหนป้อนแม่นี่คำหนึ่ง
หยิบเอา
ไม่อยากจับอ่ะ โป๊กไหม
เอ๊ะมันมีอะไรที่อร่อยดีกว่าเดี๋ยวอันนี้
สรุปมันอร่อยหรือไม่อร่อยหนู อืม อร่อยนะ
อ๋อต้องแข็งกว่านี้
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ หวานจ้วยๆอ่ะหนู กินให้หมดเลยเสียดายของ ไหนๆเราก็ทำมาแล้ว น้ำหนักลงอีก2 กิโลโอ้ยเครียดเลยเนี่ย <coughs> กำลังจะดีขึ้นเป็นอีกแล้ว
แต่มันไม่ได้ดูผอมลงนะ
มันน้ำหนักลงเลยไม่มั่นใจอีกแล้ว
เอาทุกคน
น้ำนี่หนูปิดเรียนตั้งแต่วันที่เท่าไหร่จำได้ปะ
ไม่รู้
ไม่รู้ตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสนะเท่าที่จำได้
ใช่
ปิดนานมากอ่ะ
มันมีกิจกรรมคริสต์มาสด้วยไงเขาไม่
รู้สึกว่ามันปิดนานเกินอ่ะ <coughs> ไม่ไปชาร์จแบตก่อน
หวาน แต่อร่อยกว่าถังหูลู่ที่เขาขายอ่ะ มันไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ อ๋อ เยอะนักน้ำเย็น
อืม
มันต้องมีไม้เอาไปเสียบน้ำเย็นแบบเย็นมาก
แล้วเมื่อวานหนูทำหนูได้น็อกไหมล่ะ
ๆอืม
น็อก อ๋อแสดงว่าข้ามขั้นตอนไปไม่เป็นไรโอกาสหน้ายังแก้ไขได้ <coughs> ค่อยทำใหม่วันหลัง
เอาสุดท้ายทุกคนอร่อย
ไหนเอาจานขึ้นมาดูหน่อย
หมดแล้วแต่ทุกคนดูเขยน้ำตาลเลย
อ๋อปกติจะใส่น้ำตาลทรายแดงใช่ไหมหนู อืม
อืม เบาหวานขึ้นเลย
<laughs> พอยัง มาสวัสดีพี่ๆเขาก่อนลูกมา <coughs> พี่ๆเพื่อนๆ
ไปทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ